Kodo Tag ครับ โอ้ เลือกฮีโร่อะไร เอา อะไรดี random แม่งเลย random อาจจะได้อะไรพิเศษหรือเปล่า ครับ ผมไม่เคยเล่นเวอร์ชันนี้ครับผมเคยเล่นเวอร์ชันเก่ามาก มากๆ โอเค นากาซีวิช นากาไซเลนนะนากาไซเลนก็นากาไซเลนไป มีเสียง เสียงเรียกว่าอะไรเสียงตีกลอง โอเคงั้นนะผมเอาฐาน อันนี้อะไรเนี่ย ชื่ออะไร Admin Tower โอเค เอาเป็น โอเคเขาเริ่มตั้งของกดกันแล้ว เอ่อ
Hold your formation. The Kodos must be protected.
สำหรับใครที่ไม่รู้นะฮะเกมนี้ก็คือเป็น tag แบบ จะเป็น เอ ไอ มันจะวิ่งมาไล่จับเราได้ เราก็ต้องสร้าง อันนี้เขากดเพื่อทำให้มันเสียเวลา โอเค เอ้ย โอเค โอเค อืม อ่ะมีคนตายแล้วเหรอ มันกลางคืนนะมองไม่ค่อยเห็น ผมเข้าใจแล้วว่าสีแดงทำอะไร เขาจะเปิดให้มันโคโดมาได้แค่ทางเดียว ฉะนั้นเราก็จะปิดช่องทางอื่น ก็คือระหว่างสร้างนี่โดนตบตายนะ เราเปิดให้โคโดมาได้แค่ทางนี้ เราก็จะปิดช่องอื่นให้หมด เราจะปิดช่องอื่นให้หมด โอเค ไอ้โคโดมีกี่ตัวไซโคลน สิบเอ็ดวิ โอเค เอาไว้หนี ผมไม่แน่ใจว่าโคโดมันตบเราทีเดียวตายเลยป่ะ ผมไม่ยังไม่ได้เช็ค damage เลย โคโด damage เท่าไหร่ ห้า โอเค ทีเดียวตายนะ ถ้าโดนที หาเข้าอย่างเยอะ ไหนเราก็มาฐานนี้เราก็ไปสุดนะ โอเค ปิดบล็อกหมด ต่อไปก็จริงๆเราสร้างเพิ่มได้นะเนี่ย I cannot summon there โอเคไป แล้วก็ขุดเหมืองทอง แล้วก็เช็คว่าโคโดจะเข้ามาทางนี้ไหม เราปิดทุกทางละ โคโดมันจะ วิ่งมาหาฮีโร่เราเลยนะ มันจะไม่ตกกำแพง มันจะตกแต่ตัวเราเนี่ยแหละ เออ เปิดนี่หน่อยดีกว่า จะได้รู้ว่าโคโดอยู่ไหน ว้าว ทำไมระเบิดวะ เอ้า ทำไมระเบิดวะ ผมก็ได้บล็อกเลยนะ มันเอ๋อมั้งระบบ มาละมาละมา โอเค ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง ประเด็นคือมีทางออกทางเข้าทางเดียวแบบนี้ ก็ระเบิด อย่าบล็อกเหรอ โอเค งั้นผมเปิดทางนี้ เขาจะได้มีทางหนีใช่ไหม นั่นคือแผน นี่โคโดน่าจะเปลี่ยนเป้าละ หรือเปล่า ไม่ ก็ไม่อะ เท่าไหร่วะ โอเค คนงานใช้สองร้อยห้าสิบ ทำไมมันไล่ผมเลยวะ ตึงตึงตึง เมื่อกี้มีโคโดตรงนี้เหรอ ฟาร์ม เดี๋ยววิ่งมาทางนี้ Try to get not kick สลับกันป่ะนะ try not to get kick สงสัยมึน ทำไมผมเป็นสีแดงตรงนี้ด้วย มันมีโคโดล่องหนเหรอ อ๋อไซโคน เช็คหน่อย cooldown เท่าไหร่ โอเค cooldown สั้นมาก แต่ใช้ mana เยอะ แล้ว mana cooldown ค่อนข้าง เยอะ นี่เนี่ย มันเหลือกับผมผมตัวหนึ่งอะ ลอยไป โอ้ เป็นอะไรกับผมเนี่ย ผมจะเอาตังค์ Illusion Kodo what ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอเค แม่งมาแล้ว ว้าว เออถ้าเราทำช่องเล็กมันจะเข้ามาไม่ได้นะ โอเค อ๋อผมเข้าใจละ โคโดมันต้องใช้สองช่อง ถ้าเราเปิดเหลือช่องเล็กช่องเดียวก็จะ ทำให้เราผ่านได้แต่มันจะเสียเวลา เอ้าสีเหลืองไปแล้วออกไปสองคนแล้วอะไรเนี่ยสีม่วงอะสีม่วงก็ยังอยู่ โมโก the boy ว่าไง เก็บตังค์อยู่ อ๋ออยู่นี่ ไปเก็บตังค์ มันมาแล้ว ขอขออีกทีหนึ่งขอขออีกรอบหนึ่ง โอเคครับ แบบ มันตีคนงานเรามะน่าจะไม่ตีน่าจะไล่ตีแค่เราเนี่ยแหละ ไม่ไม่อย่านะ แม่งตีคนงานผมวะ ไม่ โอเคโอเคเข้าใจละ เล่นเป็นแล้วเล่นเป็นละ ตีช้า โอเค ต้อง เฮ้อเฮ้อใจเย็น ก็แค่ตัวรอดเองแต่ช่วงหลังโคโดมันจะเยอะ โอเค ไปละ โอเค เราต้องเปิดช่องหนึ่ง ฮัลโหล เดี๋ยวเวลาเนี่ยลูก โอเควิ่งมาทางนี้ กำลังมีตัวตามผมเหรอ โอเคแล้วผมก็จะอ้อมทางนี้ อ่าแผนก็คืออย่าให้มันเข้ามาในฐานเราไม่งั้นมันตบคนงานเราได้ โอเคครับ นาโนโคโด น่าจะรวยแล้วแหละ ยังจนอยู่เลยผมเอาแต่วิ่งหนี ผมไม่ได้เล่นนานมากเลย What ไอตัวเล็ก ไอตัวเล็กไม่ เลือดห้า โอเค ผมเข้าใจแล้ว เอ ไอ มันทำงานยังไง ผมตีมันได้ไหม ไหนลองตีดิ อ่าโอเค โอเค เออให้ตังค์ห้าบาท ไม่ได้ตั้งใจทำร้ายลูก What <laughs> โคโด teleport ได้ด้วย The fuck เฮ้ยมันมาหาผมเลยหมดเลยอะ โอเคโอเค ผมไปช่วยคนตรงกลางกัน เฮ้ย เออเออทำไมผมมีบอลบอลลัสล่ะโอเคอ่ะได้ buff โอเคโอเคไปช่วยเราไปช่วยละ ตึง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 เฮ้ยมัน blink ตัว blink ไปกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สีน้ำเงินฟ้า โอเค โอ้แม่งอย่างไวโอ้โหแม่งอย่างไว เออ ใช้ lightning stun โคโดได้ เพิ่มโบนัส อ๋อต้องใช้ตังตัวเอง เพิ่มมันเหรอติด booster อุตส่าห์ช่วย ช่วยด้วย yes kill him ไปละ โอเคโอเค ไม่ค่อยดีนะทำอย่างเงี้ยเพราะเราไม่เห็นแล้วว่ามันมีอะไรข้างบน นั่นไงโง่ชิบหายเลย จริงต้องอยู่ข้างบนแล้วก็สร้างลงมาข้างล่าง มีโคโดตัวเล็กอะนาโนโคโดไม่มีเลือดเลยอ๋อ หมายถึงไม่เห็นมีโจมตีเลยเมื่อกี้ โจมตี สีแดงตายแล้วเหรอ สีแดงตายแล้ว <laughs> ทุกคนครับ เกมนี้เร็วมาก เอา be back โคโด what เอา be back โคโด โคโดโคตรเยอะเลย แต่ละตัว เอ้าช่วยตัวเองได้ด้วยเหรอ โอเค เนี่ยที่มาของคำว่าช่วยตัวเอง
Be trifled with. Yes.
โอเค
In Ashara's name. For the Empress. By your command.
มีตังค์เท่าไหร่แปดร้อยเนี่ยโคตรรวย
By your command.
ไปละ
Brilliant. I grow anxious to act. In Ashara's name.
โดนจับไปแล้ว
For the Empress. Job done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 . Our town is under siege.
เอ้าโจมตีได้ด้วยเหรอ
For the Empress. Job done.
What
Shall be done.
โดเดนโกโด
Time.
ว้าว
Name.
มีคนตันให้โอเค ช่วยด้วย
By
เฮ้ยเราวิ่งเร็วกว่านิดนึง นิดเดียวเองนะ โอ้โหมันบลิงมาตะกัดเลย Illusion Kodo
To act.
ช่วยตัวเองได้ไหม Resurrection ใช้ตั้งพันหนึ่ง มันจบแล้วสินะทุกคน game over แล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะ เกมสั้นมากเลย ขออภัยด้วยนะ ไม่เป็นไร ไว้คราวหน้าแล้วกัน จะเล่นให้ดีกว่าเดิม คราวนี้ผมขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย